รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวเราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง32ทีวีมหาชนของทุกคนเลยค่ะ เอ้ย
ดูชุดคุณโบสิครับ
ทำไมวันนี้อยากจะมาแดนซ์ให้คุณผู้ชมดู
<laughs>
คุณผู้ชมได้ตื่นไง
คุณผู้ชมครับผมต้องขออภัยแทนชุดของคุณโบจริงๆนะครับมันแบบโอ้โห
ทำไมชุดสวยนะ
อลังการมากๆ
จริงค่ะ
คุณผู้ชมครับเช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดเที่ยวกันจังหวัดที่มีอาณาเขตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
จังหวัดอะไรเอ่ย
เขาเรียกว่าเป็นประตูสู่ภาคอีสานครับที่เรารู้จักกันในนามของจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าที่เราพูดติดปากกันว่าโคราชบ้านเองนั่นเองครับมาถึงโคราชครับก็ต้องมากราบอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีครับหรือว่าย่าโมของเรานั่นเองตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินใจกลางเมืองโคราชสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2477 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ที่ท่านรวบรวมชาวบ้านสู้รบต่อต้านกองทัพเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์แม้เข้าโจมตีพระนครได้สำเร็จครับถือว่าเป็นวีรสตรีสามัญชนคนแรกของสยามประเทศที่มีอนุสาวรีย์และภายในรูปหล่อจะบรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีเอาไว้ด้วยชาวโคราชและก็คนไทยจากจังหวัดอื่นๆนิยมมาไหว้สักการะย่าโมและก็ขอพรในเรื่องของการงานและก็รวมไปถึงขอบุตรด้วยและเมื่อทุกอย่างสำเร็จสมดังใจก็มักจะมาแก้บนด้วยเพลงโคราชนั่นเอง
และอีกหนึ่งจุดก็คือซุ้มประตูชุมพลซึ่งจะอยู่ด้านหลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีว่ากันว่าถ้าลอดประตูนี้หนึ่งครั้งจะได้กลับมาโคราชอีกในเร็ววันแต่ถ้าลอดสองครั้งจะได้กลับมาทำงานหรือว่ามาอยู่ที่โคราช คุณฟังให้ดีๆนะแต่ถ้าลอด3ครั้ง
ยังไม่จบเหรอครับ
จะได้คู่ครองคู่ชีวิตเป็นชาวโคราชค่ะคุณ
เอาละครับเอาละครับ
จะลอดกี่ครั้ง
สักสามก็แล้ว
เหมือนกันใจเดียวกัน
ไปปักหมุดต่อกันดีกว่าครับกับ PB Valley เขาใหญ่ครับเป็นไร่องุ่นซึ่งมีพื้นที่ถึง 2,500 ไร่โดยแบ่งเป็นพื้นที่ปลูกองุ่นประมาณ 500 ไร่ซึ่งผู้ที่ก่อตั้งที่นี่ก็คือคุณปิยะพิรมภักดีเป็นผู้ที่มีความพยายามในการจะผลิตไวน์คุณภาพดีจากเมืองไทยจนปัจจุบันนี้ PB Valley เขาใหญ่เป็นสวรรค์ของคนรักไวน์กันเลยทีเดียวครับ
และกิจกรรมในไร่องุ่น PB Valley นะคะนักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นชมไร่องุ่น หรือว่าถ้าเป็นช่วงฤดูที่เขาเก็บเกี่ยว นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเด็ดองุ่นมาชิมสดๆตรงนั้นได้เลย
อันนี้ดีมาก
หรือว่าจะมาถ่ายรูปเราก็จะได้รูปแบบเท่ๆปังๆไม่เหมือนใคร
ใช่แล้วครับ
และสำหรับใครที่ไม่อยากเดินนะคะ เขาก็มีรถบริการให้นั่งชมไร่องุ่นด้วย และด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้ที่นี่เคยได้รางวัลแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรดีเด่น จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ มากันที่ร้านอาหารกันบ้างค่ะ ที่ห้องอาหาร The Hornbill Grill เขาเสิร์ฟอาหารที่คัดสรรมาอย่างดี รวมกว่า100 เมนู นอกจากนี้นะคะที่ PB Valley ยังมีร้านขายของที่ระลึกได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยอีกละค่ะ
ไปปักหมุดเที่ยวกันต่อครับเป็นธรรมชาติกันบ้างสระน้ำผุดหรือว่าน้ำพุธรรมชาติบ้านท่าช้างอยู่ในอำเภอปากช่องนั่นเองครับซึ่งที่นี่น้ำใสแบบนี้เป็นเพราะว่ามีตาน้ำที่เป็นน้ำผุดออกมาตามธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาและตลอดทั้งปีครับโดยจะมีบ่อทั้งหมด4บ่อและก็มีฝายกั้นน้ำเพื่อให้เป็นแอ่งน้ำตกที่นักท่องเที่ยวสามารถลงไปเล่นน้ำได้เลยแต่ข้อควรระวังมีนิดหนึ่งเห็นน้ำใสๆสะอาดแบบนี้แต่น้ำมีความเป็นด่างสูงครับ
ว้าว
เพราะฉะนั้นเล่นได้แต่ห้ามรับประทานนั่นเองและอีกหนึ่งข้อห้ามก็คือตรงบริเวณที่เป็นตาน้ำจะไม่อนุญาตให้ลงไปเล่นครับเพื่อความสะอาดและก็ความปลอดภัยของทุกคนที่มาเที่ยวครับ
ห้ามดื่ม สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังคิดที่จะหาที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนี้แล้วก็ Amazing Thailand ด้วย แถมใช้เงินก็ไม่เยอะ เดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ดิฉันแนะนำเลยค่ะ ให้ไปปักหมุดเที่ยวกันได้เลยนะคะ ที่สระน้ำผุดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ช่วงหน้าจะพาไปตระเวนกินร้านคาเฟ่ริมทะเลสาบตกแต่งสไตล์ English Garden ที่ Sunset Lagoon วังน้ำเขียว
เช็คอินที่นอนกับที่พักสุดหรูใจกลางเมืองโคราช กับโรงแรมคันทรีโคราช ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ทีพอตข้นหวานรสมัทฉะชาเขียว อร่อย หอมชาเขียวจากญี่ปุ่น Smile Life Application
เช้าๆแบบนี้คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะครับกับข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับวันนี้เรายังคงปักหมุดกันอยู่ที่เมืองหญิงกล้าจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเองของเราพูดถึงช่วงของตระเวนกินเช็คอินที่นอนนะครับคือตอนนี้เขามีนโยบายคนละครึ่ง .com ซึ่งภาครัฐจะ support ค่าอาหารของเราเนี่ย 50% ต่อวันแต่วันละไม่เกิน300 บาทนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเรากิน300ภาครัฐจะออกให้เรา150 บาทแล้วทุกร้านทั่วไทยตอบรับกับโครงการนี้เป็นอย่างดี
ดีมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิลกันที่ร้านคาเฟ่ Sunset Lagoon วังน้ำเขียว คุณผู้ชมลองไปเช็คดูนะ ว่าเขาร่วมสิทธิ์หรือยัง ที่นี่เป็นคาเฟ่ทำเลดี ริมทะเลสาบ กาแฟหลักสิบบรรยากาศหลักล้านค่ะคุณผู้ชม จนได้รับฉายาว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของวังน้ำเขียว เริ่มต้นกันที่สวนสวยตกแต่งสไตล์ English Garden
โอ้โห
ที่เน้นสนามหญ้าสีเขียวๆ ต้นไม้ดอกไม้นานาชนิดเลยค่ะ มีมุมให้นั่งหลายมุม ทั้งมุมในสวน มุมในโรงนาสไตล์โมเดิร์น มุมริมทะเลสาบที่เข้ามาคุณผู้ชมค่ะ แค่เราได้เห็นด้วยสายตา เราก็รู้สึกสบายกายสบายใจอารมณ์ดีไปแล้วว่า
คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ตัวร้านบ้างต้องบอกว่าโดดเด่นไม่แพ้กับสวนที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับ
มา
เป็นกระจกครับใช้โทนสีขาวทำให้บรรยากาศดูโปร่งโล่งสบายเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่สุดครับส่วนเมนูของทางร้านก็มีให้เลือกมากมายที่เราอยากแนะนำก็มีนี่เลย
อะไร
กาแฟมัคเคียโต้ ลาเต้ร้อนคาปูชิโน่หรือถ้าเกิดใครไม่อยากดื่มกาแฟก็มีมัทฉะเย็นหรือว่าจะเป็นบลูเบอรี่โซดา
ดิฉันขอเอาเค้กมาเสิร์ฟคู่กับคุณค่ะ เริ่มต้นที่เอแคร์สไตล์ฝรั่งเศส
โอ้โห
บลูเบอรี่ชีสเค้ก
ตายแล้ว
เค้กช็อกโกแลตลาวา เสิร์ฟชิ้นกำลังดีดีสาวๆ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยล่ะค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ช็อกโกแลตหน้านิ่ม แล้วเมนูที่เป็นไฮไลท์ของทางร้านเลย นั่นก็คือเค้กมะพร้าวอ่อนใบเตย คุณผู้ชม ดิฉันชอบมากๆเลย
จริงเค้กกับมะพร้าวอ่อนนี่ไม่น่าเชื่อมันจะแบบว่า perfect สมบูรณ์แบบขนาดนี้นะ
เข้ากันลงตัวที่สุดแล้วอะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะทานไอศครีมให้มันแบบสดชื่นสดชื่นนะ
เลิศ
ก็สั่ง Sunset Waffle ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับซันเซ็ตลากุนวังน้ำเขียวเขาก็มีเมนูอาหารเสิร์ฟให้กับลูกค้าด้วยเราขอแนะนำสลัดไก่อบผักสลัดสดๆจากฟาร์มครับทานคู่กับไก่อบเนื้อนุ่ม
ค่ะ
หรือจะเป็นชุดไข่กระทะสปาเกตตี้หรือถ้าเกิดใครที่อยากทานสปาเกตตี้อย่างเดียวเขาแนะนำให้สั่งเป็นสปาเกตตี้หมูครับทางร้านบอกอีกด้วยครับว่าถ้าเกิดมาถึงที่ร้านออเดอร์อาหารแล้วให้ออกไปถ่ายรูปให้สบายอารมณ์กันได้ก่อนเลยเมื่อถึงเวลาอาหารพร้อมจะมีเครื่องส่งสัญญาณเตือนติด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 ให้มารับออเดอร์ <laughs> เรียกได้ว่ามาร้านนี้ร้านเดียวครับได้ทั้งอาหารเครื่องดื่มของหวานและก็ยังมีมุมถ่ายรูปปังๆวิวสวยๆ
เข้ามารับอาหาร แล้วที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา ทางร้านซันเซ็ตลากูนวังน้ำเขียว ได้ร่วมกับบริษัทอุตสาหกรรมเกลือบริสุทธิ์จำกัด เกลือปรุงทิพย์นำอาหารพร้อมอุปกรณ์ประกอบอาหารมอบให้กับชุมชน หน่วยงานทางการแพทย์และหน่วยงานราชการในจังหวัดนครราชสีมา และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม โดยทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์จนถึงช่วงปัจจุบัน
เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดนี้จะยาวนานอีกแค่ไหน นะคะเราก็อยากจะช่วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะอยากทานตอนไหนหิวตอนไหนก็คือเราสามารถเอาออกมาเวฟหรือใช้กระทะที่บ้านของเราได้เพื่อที่ชาวบ้านจะได้ลดต้นทุนด้วยจะได้ไม่ต้องออกไปเสี่ยงข้างนอกด้วยค่ะ
และนี่คือน้ำใจของประชาชนชาวไทยที่ส่งถึงกันนะคุณ
ดีมากๆจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับเราไปเช็คอินที่นอนกันบ้างดีกว่าครับช่วงเช็คอินที่นอนนี่เรตติ้งเรานี่โอ้โห peak สุดๆฮอตมากเพราะอะไรเพราะว่าเราจะมีที่พักดีๆมีโปรโมชั่นดีๆมาแจกฟรีในแฟนเพจของเราอยู่บ่อยๆ
ฮอตมากเลยใช่ไหม คุณผู้ชมต้องไปตามเป็นแฟนเพจรายการของเรานะคะรับรองว่าอาจจะได้ไปพักที่นู่นที่นี่แบบไม่ต้องจ่ายตังค์เลย
ถูกต้องไปกดไลค์กันด้วยนะครับกับแฟนเพจของเราครับข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนั่นเองครับและที่พักที่เราจะพาไปวันนี้ครับนั่นก็คือโรงแรม Canterbury โคราชอยู่ในเครือของ Cape and Canterbury Hotel มาดูในส่วนของห้องพักกันบ้างครับภายใต้คอนเซ็ปต์ที่หรูหราว่า Luxurious Residential ไม่ว่าจะเป็นห้อง Deluxe ห้อง Studio Suite ห้องสวีท1ห้องนอนและห้องสวีท2ห้องนอนโดยจุดเด่นของห้องพักในทุกๆห้องครับจะมีขนาดกว้างให้ความรู้สึกโล่งโปร่งเน้นพื้นที่ใช้สอยให้เป็นประโยชน์พร้อมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางขนาดใหญ่ด้วยนะคะคุณรวมถึงยังมีห้องจัดเลี้ยงที่รองรับแขกได้มากถึง500ท่านและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดก็คือห้องอาหาร The Grill Room ชั้น 20 หรือบนดาดฟ้าของโรงแรมค่ะ
โอ้โห
โดยจะให้บริการเป็นมื้อดินเนอร์เขาเสิร์ฟสเต็กแบบพรีเมียมที่คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีจากฟาร์มมาตรฐานทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมค่ะที่นี่เขาเริ่มเสิร์ฟดินเนอร์กันตั้งแต่ตอน 6 โมงเย็นยาวไปจนถึงตอนเที่ยงคืนเลยล่ะค่ะ
เห็นท่าก็เชื่อแล้วล่ะครับ
ยาวไหมล่ะ
<laughs> ยาวจริงๆแต่ว่าวิวขนาดนี้อาหารพรีเมียมขนาดนี้ต้องที่นี่เท่านั้นครับช่วงหน้าครับเที่ยวครบรสกับคุณเอฟธัญนพครับจะพาลงพื้นที่กลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เพิ่งจะได้รับรางวัลสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และของฝากห้ามพลาดกับร้าน The Chocolate Factory เขาใหญ่ที่คนรักช็อกโกแลตพลาดไม่ได้ช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมครับยังคงอยู่กับข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวครับในช่วงเวลาของเที่ยวครบรสกับคุณเอฟธัญนพต้องถามคุณโบก่อนปกติชอบเที่ยวเชิงเกษตรไหม
ชอบสิคะดิฉันไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ไปเราจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตการเกษตร
เนอะ วันนี้คุณเอฟครับจะพาเราไปลงพื้นที่สัมผัสกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่จะเปลี่ยนมุมมองการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบเดิมๆกลายเป็นรูปแบบใหม่ๆที่เข้ากับยุคสมัยครับกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอวังน้ำเขียวครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเอฟธัญนพรายงานตัวในช่วงเที่ยวครบรสจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่กันที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาหากพูดถึงที่นี่แล้วนะครับหลายๆคนคงจะกำลังนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีแต่ที่นี่ยังมีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่พิเศษไม่เหมือนใครเพราะเขาเพิ่งจะได้รับรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไปดูกันว่าเขามีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ คุณผู้ชมครับและสาวเท่ข้างๆผมนะครับพี่ต๋องเป็นเลขาวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอวังน้ำเขียวครับสวัสดีครับพี่ต๋องครับ โอ้โหนี่เลขากลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรต้องเท่ขนาดนี้เลยนะฮะ
อ๋อพอดีลุยค่ะวันนี้ <laughs>
โอ้นะฮะ ถ้าเกิดผมอยากจะถามถึงที่มาของการรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ไงครับ
พวกเราเนี่ยเป็นเกษตรกรในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวที่รวมตัวกัน โดยที่ตั้งเป้าหมายร่วมกันว่าอยากจะรวบรวมสวนเกษตรเพื่อพัฒนาอำเภอวังน้ำเขียวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ยั่งยืน
ได้ข่าวว่าเพิ่งไปได้รับรางวัลมาครับ
รางวัลนี้เป็นรางวัลเขาเรียกว่าสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทดีเด่น เราได้รับรางวัลอันดับ2ในสาขาท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ
ครับ สำหรับเสน่ห์ของการท่องเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรของที่นี่คืออะไรครับ
ประสบการณ์คือกิจกรรมที่ลูกค้าจะได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในสวนเกษตรเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆที่เขายังไม่เคยได้เจอเราแบ่งเส้นทางท่องเที่ยวของเราออกเป็น3เส้นทางค่ะ
ครับ
คือตอนนี้เราอยู่ตรงเส้นทางหมู่บ้านไทยสามัคคีอีกฝั่งหนึ่งเราเรียกว่าเส้นทางเขาแผงม้าจะเชื่อมกับปากช่องเขาใหญ่แต่ถ้าเราย้อนกลับมาแล้วลงไปทางเมืองโคราชเราเรียกว่าเส้นทางวังน้ำเขียวอุดมทรัพย์เชื่อมกับอำเภอปักธงชัยค่ะ
ครับ ครับผม ครับตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยมีความสำคัญยังไงครับ
คือตอนนี้เราอยู่ตรงจุดเดอวังฮิปโฮมสเตย์หมู่บ้านไทยสามัคคีตรงจุดนี้เนี่ยเป็นครัวของชุมชนค่ะเดอวังเนี่ยรับผลิตภัณฑ์เกษตรจากสมาชิกแล้วก็มานำเสนอในรูปแบบอาหารฟิวชั่น
ครับ อ๋อ ครับ พี่อีทครับสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่อีทนะครับเจ้าของเดอะวังฮิปโฮมสเตย์วังน้ำเขียวนั่นเองพี่อีทครับได้ข่าวว่าตรงนี้เป็นจุดรวมพลสำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเดอะวังเนี่ยจะอยู่ระหว่างเขาแผงม้าไทยสามัคคีคืออยู่ตรงกลางระหว่างที่จะไปเที่ยวเส้นทางต่างๆค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็เราก็สามารถให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวได้
ครับ ครับและสำหรับกิจกรรมที่นั่งทำอยู่ตอนนี้คือเป็นกิจกรรมที่เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรต้องมาทำอันนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะเป็น
ครับ
cooking class แบบง่ายๆค่ะไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมายนะคะรวมถึงใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น
ครับ
ในช่วง High Season นะคะ เราก็จะมีเป็น minimal farm ปีนี้เรา plan ว่าเราจะมีการทำเลี้ยงไส้เดือน รวมถึงการปลูกต้นอ่อนก็เป็น
ต้นอ่อนทานตะวันมาฮะ
ใช่ค่ะต้นอ่อนทวันซึ่งก็ปลูกไม่ยากก็จะเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวได้ทดลองดูว่าทำอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเริ่มต้นดีแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่นี่นะครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวอีก2จุดเอาละครับวันนี้เดี๋ยวขอชิมนี่ก่อนนะคุณผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่วีครับโอ้โหเอฟครับพี่วีอันดับแรกผมเดินเข้ามาผมคิดว่าที่นี่เป็นรีสอร์ท
สวัสดีครับ ครับผม จริง ๆ อันดับแรกเลยอ่ะ
ครับ
เราเกิดมาจากผักไฮโดรโปนิก
อ๋อเหรอครับพี่เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปเนี่ยกี่ปีพี่ย้อนกลับไปกี่ปี
นะครับใช่ เป็น 10 ปีครับ
10 ปีคือไม่มีโซนที่ผมเดินมาตรงนั้นไม่มีเลยถูกไหมฮะ
ไม่มีครับใช่ครับ
มีแต่ตรงนี้
ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นเหรอฮะ
จุดเริ่มต้นครับ
อันนี้เรียกระบบอะไรฮะอันนี้
นะครับ DRFT ครับ ก็คือเป็นแบบร่องเพาะเมล็ดใส่ในโฟม
อ๋อ นี่นะฮะ
15 วัน แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในแปลงแบบนี้แล้วก็เติมปุ๋ย
นี่ ครับ
A และ B
อ๋อ
แล้วก็วัดค่า pH ของปุ๋ยให้อยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.8
ลูกค้าที่มาที่นี่จะได้ทานผักทั้งหมดนี้ที่ปลูกเอง
ใช่ครับ
และกิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างครับพี่ที่เป็นเชิงเกษตร
ก็เนี่ย เชิงเกษตรเราก็มีเก็บผักนะครับ
ครับ
แล้วเอาไปทำเป็นพิซซ่า
สำหรับที่นี่ผมบอกเลยว่าเหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยในส่วนของผู้ใหญ่ก็มีแปลงผักปลอดสารพิษเป็นผักไฮโดรโปนิกเด็กๆนะครับก็จะมีในส่วนของฟาร์มที่ให้เด็กๆนั้นสามารถไปเล่นกับสัตว์ไปให้อาหารสัตว์ได้ส่วนวัยรุ่นนะครับก็มีกิจกรรมขับ ATV ยิงธนูสนุกสนานครบจบในที่เดียวเลย โอ้โห คุณผู้ชมครับกาแฟสาวรสที่นี่ดีมากทานแล้วสดชื่นครับและที่สำคัญนะครับสาวรสเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชอัตลักษณ์ของอำเภอวังน้ำเขียวด้วยครับแล้วก็นี่เลยพิซซ่าฝีมือผมหน้าตาดูดีทีเดียวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอจัดการพิซซ่าฝีมือตัวเองชีสเค้กสาวรสแล้วก็กาแฟสาวรสให้หมดก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นสวนสนุกสุขสมบูรณ์ ฟังแล้วนี่อะดรีนาลีนหลั่งเลยคุณผู้ชม สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่เจี๊ยบตอนแรกนะผมได้ยินชื่อสวนสนุกสุขสมบูรณ์เนี่ยคิดจินตนาการไปเลยมันจะต้องมีรถไฟเหาะมันจะต้องมีเครื่องเล่นมันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าย้อนวัย
ที่ชื่อสวนสนุกจริงๆแล้วตั้งไว้สำหรับเราว่าเราอะสนุกในการทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นชื่อสวนสนุกใช่
อ๋อ อันนี้ทำอะไรครับพี่
น้ำปรุงค่ะ ก็คือเหมือนน้ำหอมโบราณนะคะ
ทีนี้อย่างนี้ครับถ้าเกิดพูดถึงดอกไม้เอ๊ะแล้วมันทำได้ทุกดอกไหม
แต่ละดอกก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีวิธีการของมันค่ะ
แตกต่างกันไปเหรอฮะ
ใช่ค่ะอย่างดอกกุหลาบเราจะใช้แค่กลีบ
ครับผม
ดอกกระดังงาเราอาจจะต้องเอามาลนไฟก่อน เหมือนที่เขาบอกว่ากระดังงาลนไฟใช่
อ๋อที่เขากระดังงาโดนไฟ อ๋อนี่เป็นที่มาอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
มันจะทำให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมาค่ะ
อยากให้พี่เจี๊ยบแนะนำสักหนึ่งชนิดได้ไหมฮะคืออะไรฮะ
ก็ ตัวผุดน้ำบุตร
นี่คุณผู้ชมเชื่อไหมนี่ขนาดปิดฝานะกลิ่นนี่ออกมาเลยอะ เดี๋ยวขอดมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เปิดแล้วแกว่งนิดนึงค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยกลิ่นแอลกอฮอล์มันจะยังเยอะอยู่ ใช่
ครับผม หอมแล้วว่าคุณผู้ชมคืออย่างนี้พี่เจี๊ยบตอนที่พี่เจี๊ยบบอกว่าแอลกอฮอล์ยังแรงอยู่
ใช่ค่ะ
เราควรจะแช่กี่วันนะถึงจะใช้ได้
เป็นเดือนค่ะ
เป็นเดือนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
พี่เจี๊ยบครับคือสมมตินะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันระเหยไปจนได้ที่เรียบร้อยแล้ววิธีการนำไปใช้ทำยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ตัวเนี้ยเราเปรียบเสมือนมันเป็นหัวน้ำหอมค่ะ เอาไปปรุงลงในตัวเบสฐาน ซึ่งตัวเบสเนี้ยมันก็เทียบได้กับแอลกอฮอล์ที่เราใช้ทำละลาย น้ำหอมทั่วไปอะ
เหมือนเราเพิ่มปริมาณให้กับมัน
ใช่ถ้าจะให้ติดทนค่ะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้เคมีอย่างที่ว่าไปพี่ใช้น้ำมันชะมดเช็ดตัวชะมดมีต่อมน้ำมันอยู่ที่ก้นแล้วเอาไปเช็ดไว้ที่เสา
ครับ พี่ อ๋อ ครับ
ไอ้น้ำมันตัวเนี้ยค่ะมันจะช่วยตรึงให้กลิ่นติดทนนาน
ทีนี้กิจกรรมที่คุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่กิจกรรมที่เขาจะได้ลงมือทำมีอะไรบ้างครับผม
ก็จะเป็นการปรุงกลิ่นน้ำหอมของตัวเอง
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองทำน้ำหอมหรือว่าน้ำปรุงในแบบฉบับของผมว่าจะเป็นยังไง ผมว่าที่เนี่ยเหมาะกับนักท่องเที่ยวแบบกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นก็ได้คือมันเป็นการเรียนรู้เหมือนมาทำงานวิทยาศาสตร์สนุกๆเหมือนเราได้ทดลองเราได้ผสมอะไรแล้วก็เกิดเป็นกลิ่นเฉพาะตัวขึ้นมาสมชื่อจริงๆพี่สวนสนุกสุขสมบูรณ์ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเก็บไว้ก่อน คุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมได้มาท่องเที่ยวกันในวันหยุดครับเพราะที่นี่มีครบทุกอย่างมีครบทุกวงจรและที่สำคัญอากาศดีๆเพราะที่นี่คือแหล่งโอโซนชั้นดีเลยนะครับต้องขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวครบรสที่ไหนต้องกลับมาติดตามกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้ำหอมหอมหอมที่ทำจากดอกไม้สวยๆ ก็ต้องคู่กับผู้หญิงเนื้อหอมอย่างดิฉันไง ไม่ใช่ก็ลองดมสิ
เฮ้ย ขอไปคุณผู้ชมจริงๆครับถอนหายใจแรงไปหน่อย
ทำไมทำนิสัยแบบนี้
ช่วงของฝากห้ามพลาดวันนี้จะพาเราไปที่ไหนดีครับ
เอาละค่ะ ของฝากห้ามพลาดวันนี้นะคะ เชื่อได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยไปท่องเที่ยวเขาใหญ่ จะต้องรู้จักร้านนี้และจะต้องเคยไปร้านนี้แน่ ๆ เลย กับ The Chocolate Factory เขาใหญ่อยู่ที่อำเภอปากช่องค่ะ ที่นี่เป็นร้านผลิตช็อกโกแลตแบบโฮมเมดค่ะ โดยมีเชฟขนมหวานชาวฝรั่งเศส ที่พกดีกรีรางวัลเชฟขนมหวานมือวางอันดับ 2 ของโลก
โอ้โห
เป็นผู้คิดค้นสูตรให้กับทางร้าน ดิฉันเชื่อเลยขอต้องอร่อยมากๆ คุณผู้ชมดูสิคะ วัดความอร่อยได้จากลูกค้าที่แน่นเนืองร้านมาก ๆ เลย
ที่นี่แบ่งเป็นหลายโซนนะครับ อย่างโซนที่เราเห็นในภาพอยู่ตอนนี้จะเป็นโซนร้านอาหาร โดยจะเป็นอาหารแนวอิตาเลียน และอีกโซนก็เป็นส่วนของคาเฟ่ที่นักท่องเที่ยวสามารถมานั่งชิลๆ สั่งเครื่องดื่ม สั่งขนมหวาน ของหวาน เค้ก หรือว่าช็อกโกแลต มานั่งทานแล้วก็ชมบรรยากาศสบายๆได้เลยนะครับ ที่นี่ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับนักท่องเที่ยว ได้ลองทำช็อกโกแลตด้วยตัวเอง แถมยังเอากลับบ้านไปเป็นของฝากได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องติดต่อทางร้านล่วงหน้านะครับ เพื่อที่ทางร้านจะได้เตรียมความพร้อมให้กับลูกค้า
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศร้านก็ดี ช็อกโกแลตก็อร่อย แถมมีมุมไว้ให้ถ่ายภาพเก๋ๆตั้งหลายมุม คราวหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวเขาใหญ่ จะต้องไม่ใช่มีแค่กะหรี่ปั๊บติดไม้ติดมือนะ
ถูกต้อง
จะต้องมีช็อกโกแลตของร้านนี้ไปด้วย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ The Chocolate Factory เขาใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมครับก่อนหมดเวลาวันนี้ครับ เราไปอัปเดตปฏิทินการท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันก่อนครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญเที่ยวงาน เทศกาลเที่ยวพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2563 พบกับกิจกรรมแข่งขันเรือยาวประเพณีชนะเลิศถ้วยพระราชทาน การแข่งขันทำอาหารพื้นบ้าน การแสดงแสง สีเสียง The Musical ชิมอาหารตลาดย้อนยุคโบราณช็อปสินค้าโอท็อปและกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ในวันที่ 11-15 พฤศจิกายน ณ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อำเภอพิมาย หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครราชสีมา Sleep with me Hotel Design Hotel at ป่าตอง ชวนกินฟรี เที่ยวฟรี ของฟรีภูเก็ต นอนตอนนี้รับฟรีอีก 8 อย่าง พักด้วยกัน 2 ท่านในห้อง suite room แพ็กเกจ 3 วัน 2 คืน แถมฟรีรถรับส่งสนามบินนานาชาติภูเก็ต ห้อง suite room จากุซี่ฟรีอาหารเช้า เที่ยว city tour 1 วัน มื้อเย็น 1 มื้อ ที่ร้านอาหารท้องถิ่นเมืองภูเก็ต เที่ยวเกาะพีพี 1 วัน มื้อเย็น 1 มื้อที่โรงแรม ตุ๊กตาน้องแกะ เอากลับบ้านไปกอดอุ่นๆท่านละ 1 ตัว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sleepwithmehotel.com
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวได้ตามช่องทางต่างๆ ที่ปรากฏไว้อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรที่ใส่แล้วแบบปังมากที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม จากร้าน JH Jenny Holcher ค่ะ ตบมือสิคะรออะไร
ปรบมือให้กับชุดจริง ๆ วันนี้ ทุกคนเห็นชุดสดใสนะเช้า
คุณผู้ชมจะตื่นดิฉันก็ตื่นแล้ว
<laughs> แล้วก็รวมไปถึงชุดพิธีกรชายครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายชายจากแอโร่ด้วยนะครับ วันนี้เราจะลาไปด้วยภาพสันคมมีดจุดวัดใจ เส้นทางพิชิตเขาช้างเผือก อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอำเภอทองผาภูมิครับ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนา ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ